สนใจทุเรียนไหมครับลงคิวได้เลยนี่ครบแล
ทุเรียนเก้าสิบเก้าบาทเพื่อนๆคิวแน่น้มากคิวแน่นมาก
ว ต่อไปคุณตุ๊กตาจ้า คุณเด่น คุณเด่น คุณเด่นหกคุณเด่นเอาอันนี้แล้วกันนะ
อืม
จ้า
ทุเรียนเลือกได้นะครับ เลือกว่าจะเอาสิงหาหรือกันยานะครับ
<laughs>
ทอนหกบาทจ้า
จองคิวตอนนี้มารับอีกทีอาทิตย์หน้านะครับทุกคน
เปียกจริงเนี่ยไปแม่กูพาหนีนะ
เหงื่อเปียกเพื่อน พาหนีแล้วเพื่อน ค่อยๆนะครับอ่า
มาดูมาดูทุเรียนกันไม่ใช่แล้ว
<laughs> เนี่ยพี่ยาวเนี่ยดูคุณอาดูคุณอาดูคุณอาดูเหงื่อเนี่ยดูเหงื่อดูเหงื่อ เนี่ยโดนหลอกมาเนี่ยมาทำอะไรนะมาทำอะไรมาดูทุเรียน
มาดูทุเรียนมาขายให้เขาหมดไปห้าเกือบสิบตะกร้าไหม
<laughs> อ่า อ่ามาสนุกสนุกเพื่อนครับเพื่อนๆอยู่กับช่องเทรดเดอร์สายแดกครับผมวันนี้เรามาอยู่นั่นร้านพี่ญาคนรุมเหมือนเดิมนะดูกันนะฮะไป ไปเลยครับไปเลยลุยไปเลยลุย
เฮ้ยรู้แล้วมานี่ ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่อชื่ออะไรครับ
เชาเชา Channel
ชาวชาว Channel
ชาวชาว Channel
เออ
อ่า
น้ำน้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีไหม
เชาเชา Channel
อ่าดีนะโอเค
คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนช่วยกันตั้งพี่ยากับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะ
ชาวชาว
อ่า
ช่องใหม่ชื่อชาวชาว Channel
ชาว
จากเทรดเดอร์พาแดก
เทรดเดอร์สายแดก
อ่า <laughs> จากเทรดเดอร์สายแดกให้เปลี่ยนเป็นเชาเชา Channel
โอเค
แล้วจะดังระเบิดเถิดเทิง
เพราะว่าชาวชาวนี่มาแนล
อ่าแล้วพูดดังๆเลยเชาเชา Channel ดัง
พูดสิคะ
อ่า
แน่นอน
สนใจทุเรียนไหมครับลงคิวได้เลยนี่ครบแล
ทุเรียนเก้าสิบเก้าบาทเพื่อนๆคิวแน่น้มากคิวแน่นมาก
ว ต่อไปคุณตุ๊กตาจ้า
สิบห้ากรกฎาคมนะ
ลูกตาลูกตา
เด่นไหนเด่น
สอง
อ๋อเด่นหก
หกเด่นหก
เดี๋ยวเขาตุ๊กตาก่อนแพ็คหนึ่ง
อ่าแล้ว ลูกตาแพ็คหนึ่งมาก่อน
ตุ๊กตาเลือกเลยจ้า ได้จ้า
นี่คุณเด่นนี้เอาได้ไหมเนี่ยคุณเด่นดูดูดูเลือกเอาเลยครับ นี่เอาไหม เอา อ่ะคุณอาร์มคุณอาร์มใส่ได้เลยครับเอาคุณเด่นเอาเลยเอาไหมอันนี้เอาไหม
อันนี้ของใคร อุ้ยถุงมัน
อันนี้เอาไหมคุณเด่น
มีแล้วใช่ไหม
ไม่เอา
เอากรอบใช่ไหม คุณตุ๊กเอาวันนี้ใช่ไหมครับ โอ้ มันจะไม่มีถุงใหญ่แล้วอ่ะ
วันไปวันไปเลยงั้น นี่ไง
ฮะ
นู้นตรง
คุณเด่น คุณเด่น คุณเด่นหกคุณเด่นเอาแต่ถุงใหญ่ไม่มีอ่ะ
เขาแก่กี้จ๋าขอถุงใหญ่หน่อยเดถุงใหญ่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 ถุงที่นู่นน่ะตรงตรงน้องตังอ่ะ
เอางั้นเหรอ
มาแล้ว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 นี่ไง
อย่างนี้ดียังไงดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าใช่ไหม อ๋อสำหรับหนึ่งอันก็อันนี้ละกันหลายอันก็อันนี้ละกันนะ
อืม
จ้า
ทุเรียนเลือกได้นะครับ เลือกว่าจะเอาสิงหาหรือกันยานะครับ
<laughs>
อ่ะคนไหนเลือกได้เลยนะด้านหน้าถ้าเกิดว่าไม่รอหยิบได้เลยนะจ๊ะจ้าวันอันนี้เอาไหมครับ
เอาไหม เท่าไหร่ละ
สองครับ
กินบุฟเฟ่ต์เลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวทอนตังค์ให้ก่อนหกบาทครับ
เอากระดาษมาเร็วกระดาษกระดาษ กระดาษกระดาษ
เมื่อกี้เกือบแล้วนะ โอ้ยสองโมงแล้วนะ เมื่อกี้เกือบจะแบบแม่สวัสดีครับแล้วนะ
โปรโมชั่นทุเรียนนะครับ
ทอนหกบาทจ้า
จองคิวตอนนี้มารับอีกทีอาทิตย์หน้านะครับทุกคน
อะไรนะคิวหมดแล้วเดี๋ยวก็พอดีไม่มีคิวสิบเจ็ดมาซื้อ
มารับอีกทีวันที่สิบเจ็ด เมษาปีหน้านะครับทุกคน
เนี่ยเจอแม่หลอกมาเนี่ย แม่บอกไปดูทุเรียนกันโอ้โห เหงื่อแตกเลย มาจ้า
มาดูทุเรียน
แม่บอกไปดูทุเรียนกัน
อันนี้อันนี้เปล่าเอาปะคะเอาเอา อันนี้ด้วยอ่าได้ได้ได้ออกไปชุดล็อตนึงก่อน
สี่จ้า
อันนี้เอกเออเป็นครบแล้วเนี่ย
โอเค
สองนั้นครบแล้วเนี่ย
หก หกครบต่อไปคุณชัดครับ
อ่า คุณชัดสอง
จ้า
เพิ่มเป็นสามนะครับ
เพิ่มเป็นสามขอบคุณครับ
เนี่ยคุณชัดอันนี้อันนี้เอาไหมครับอันนี้อันนี้หรืออันไหนไม่เอาอันไหนไม่เอาชี้เลยนะเอาอันไหนชี้เรา
ครับแพ็คหนึ่ง
ถ้าคุณปาไม่รอดูข้างหน้าได้เลยนะ
มาขายอยู่นี่แพ็คละเก้าสิบเก้าบาท
เพื่อพี่ยาเพื่อพี่
เพื่อพี่ยา
สี่โมงไม่แน่ใจ
เตี้ย
โมงไม่ต้องมาแล้ว
เอามาวันนี้มาจองมาพรุ่งนี้
ข้างหน้าข้างหน้าไม่ต้องรอนะครับข้างหน้าหยิบได้เลย
ค่าออกได้เลยค่ะหนูเอาอันนี้ไปแล้ว
ไหน
อ่ะเดี๋ยวเอาถุงให้ครับ จ่ายตังค์ผมยัง
คุณปา
จ่ายที่นี่ใช่ไหม
จ่ายที่นี่เลย
จ่ายนี่เลยครับ
อย่ามาเช้ามาก
คิดว่าไปจ่ายข้างหน้า
จ่ายตรงนี้เลย
อ่านี่ค่ะ
ทอนสี่ร้อยหนึ่งบาทจ้า
ให้มาห้าโมงเย็นแล้วปอกถึงหนึ่งทุ่ม
โอ้ยเพื่อนเนี่ย บอกกันไม่หยุดเพื่อน
สี่ร้อยหนึ่งบาทขอบคุณครับคุณปา
สิบล้อขนน้อง
มีให้เลือกครับ
ได้ไหม
อันนี้ได้เอาอันนี้ได้
เลยตรงนี้หยิบได้เลย
หยิบได้เลยใช่ไหม
ตรงนี้หยิบได้เลยครับ สองครับ รู้เรื่องครับ
เก้าสิบเก้าครับ
จ้า ทอนสามบาท
ข้างในจะนิ่มอันนั้นนิ่มนะครับ
ขอบคุณ
เอาเอาไหมอันนี้เอาไหมอ่าอันนี้คุณป้าเอาเลย
กี่แพ็คแพ็คเดียวใช่ไหม
แพ็คเดียว
เฮ้ยน้ำพริกขึ้นไม่ทัน
ผมว่าเทใส่ตะกร้ามันเดิมทัน
แม่ไม่น่าเรียงเข้าชั้นหรอกมันเรียงยาก
ปอกทุเรียนอยู่เนี่ยแหละ
ใส่ตะกร้าเข่งเหมือนเดิม
ใส่ตะกร้าเนี่ยมันทันกว่า ลูกค้ามันฟาดลงฟาดลงไอ้ขึ้นก็ขึ้นในตะกร้าก็เทไง
ขอบคุณครับ
พอเลยกูไม่เลี้ยงแล้ว
อันไหน
เทใส่ถังเหมือนเดิมแล้ว
ด้านหน้าไม่ต้องรอนะ
คุณชัดนี่คุณคุณชัดป่ะคุณชัดป่ะครับคุณชัด ค่าทิ้งนะ
ค่าเลย
คุณพัดใช่ป่ะฮะคุณพัดหนึ่งหนึ่งแพ็ค พัดอยู่ป่ะครับคุณพัดอยู่ป่ะครับ คุณพัดอยู่ไหมครับคุณพัด มาที่คุณคุณเพนคุณเพน คุณเพนสี่ คุณพัดไม่อยู่ไปไหนไม่รู้
คุณเป็นสี่ชอบข้างหน้าไหมครับถ้าไม่ชอบรอใหม่ แม่อันนี้ได้เลยไหมหรือว่าไง จัมโบ้เลย
อันนี้ได้นะครับ อันนี้ได้ครับ
ไม่ได้แม่บอกว่าเราหน้าใหญ่อยู่แล้ว
อันเดียวเลยนั่นน่ะใหญ่ๆงั้นน่ะเออ
กอเข้าไปอีกแพ็คนี้ยักไว้ผมนะผมเอา
อันนี้มีคิวต่อไหมคะ
ฮะยังไม่มีฮะนี่ฮะมีสี่มีสี่แพ็คแล้วแล้วถึงเลย
อันนี้อย่างนี้หยิบได้เลยไหม
หยิบได้เลยครับหยิบได้เลย
อันนี้หยิบได้เลยครับ
อันนี้อันหนึ่งค่ะ
อันนี้ลงคิวไว้ยังคะ
แป๊บนึงนะ
เนี่ยค่ะสี่แพ็คเนี่ย
อันนี้นะฮะ
แป๊บ
ของพี่เพนนะคะ
อ่ะ
แป๊บนึงนะคุณเพนคุณคุณเนี่ยเหรอ
จ้า
ไหน
คุณพัดคือใครครับ
ไหนคุณพัดเอามาแล้ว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 
พี่พัดไว้ก่อนครับพี่พัดเอาไหน อันนี้นะอ่ะ
เอานี้ก็ได้นะอ่ะ
อันนี้พี่พัดจ่ายตังค์ให้ผมด้วยครับหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
อันนี้ค่ะ สี่
หนึ่งร้อยจ้า
อันนี้ถึงแล้วเหรอ
ป้าอย่างเดียว
ดูได้เลยนะครับเลือกแล้วหยิบมาเลยนะ
เรียกอันนี้ใช่ไหมพี่
สองแล้วเดี๋ยว
น้องอามน้องอามใส่ถุงได้เลยครับอันนี้ลูกค้าเอาเลยเอาจากด้านหน้ามาเลย
ขอบคุณครับ อ่ะของใครทอนหนึ่งบาท
ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วบาทยังไม่เอาจ้าเนี่ยใส่ถุงเลยคนนี้
ไปแล้วขอบคุณครับตริปตริป
รอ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 ต่อ
อยู่ไหนหมดเนี่ยเมื่อกี้นี้
เอากี่ เอากี่แพ็ค
ใส่ถุงเลย
แพ็คเดียว
แพ็คเดียวใส่ถุงเลย
แพ็คเดียวจ้า
สี่แพ็คค่ะ
แป๊บนึงนะแพ็คเดียวอันไหนครับอันนี้ป่ะแพ็คเดียวคืออันไหน
อ้าวเมื่อกี้ที่พี่ไม่เอาอันนี้
อันนี้แพ็คเดียวของพี่ป่ะ
พัด
ใช่
อันนี้นี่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 
อ่าเนี่ยอ่าแล้วก็นี่
อ่าขาดอีกแพ็คหนึ่งรู้เรื่องหนึ่งร้อยบาทจ้าไอ้เก้าสิบเก้าบาทจ้าโทษที
แล้วเดี๋ยวรออีกแพ็คหนึ่ง
ไม่รอ อันนี้เขา
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือมันจะค่อนข้างสุกแต่ว่าถ้าเกิดจะเอารอใหม่ก็ต้องรอจดชื่อแล้วรอรอคิวครับผม
ค่ะ ประมาณกี่คิวพี่
อ่า ก็ไม่มีคิวเยอะแล้วใกล้แล้ว
ไม่เยอะแล้วครับ
จดได้เลยคุณชื่ออะไรก็จดจดชื่อ
อันนี้ด้วยค่ะ
คุณจดชื่อเลยฮะได้ได้มีสิทธิ์เลือกไงถ้าคุณไม่จดคุณก็ไม่ได้ไม่ได้ชี้ไง
เอาไปจ้ะ สองจ้ะ
อันนี้อันนี้
จ้าขอสี่ร้อยจ้า
สอง ครับผม
สี่หรอ มันแพ็คละเก้าเก้าใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวเขาทอน
ได้ไปกี่แพ็คแล้ว
ได้ครบแล้วค่ะ
ได้ครบแล้วสี่แพ็คเนาะ
เดี๋ยวรอแพ็คนี้แพ็คนึงก็ได้
แม่กูไปไหนวะน่ะ
นี่จ้า
น้องเดี๋ยวเอาแพ็คนี้
อาทอนห้าบาทจ้า
แล้วเดี๋ยวให้พี่ยาแถมก่อน
ขอบคุณค่ะ
มันต้องเอาใหญ่ไปไขว้เล็ก
แล้วแต่จังหวะฮะเพราะบางบางคนเมื่อกี้โอ้โห
อืม เอออันนี้มันอันนี้มันจะเหลือเยอะไงเนี่ยแถวเนี้ย
ไม่เอาเดี๋ยวก็เขาก็โละขาย เดี๋ยวเขาก็โละขายหกสิบบาท
อืม
อันนี้มันเละ
ผมก็พูดแย่เข้าไปงั้นแหละ อ่าขาดอีกกี่แพ็คครับ
แพ็คหนึ่งค่ะ
ขาดอีกแพ็คหนึ่งเอาแพ็คไหน
ขายดีๆนะขอให้ขายให้ทันนะ
อ่ารู้เรื่อง อ่ะอันนี้มีคนแล้วโอเคจบ
ขอให้ได้กินข้าวด้วยนะครับวันนี้
โอ้เหงื่อแตกเหงื่อแตน เหงื่อแตกเหงื่อแตน
ขาดแพ็ค
โอ้ให้ดู
หมดแล้วครับ จ้าอันนี้เหลือแพ็คเดียวใช่ไหม
จ้าเนี่ยค่ะ
อะไรที่ดาวกระจายอะไรหมดแล้วมั้งต้องต้องถามมาดูไปพี่ไปถามข้างหน้าได้เลย
อ๋อเหลือแพ็คเดียว เมื่อกี้ที่เอาเอาทั้งหมดกี่แพ็ค
ห้าแพ็ค
อ๋อเออใช่
ถามคนเสื้อดำอ่ะเสื้อดำก็คนเจ้าของเจ้าของสวน
จ้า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 
ลองถามมีอีกไหม พี่ยาวเขาถามมีดาวกระจายอีกเปล่าดาวกระจายหมดยัง ภูเดียวเขาก็เอาเขาบอกภูเดียวเหมือนเหมือนเหมือนเมื่อกี้เนี่ยเขาเอาแต่มันอร่อยอ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยนะคะ
ของคุณอ้ออ่าโอเคคุณอ้อเลือกได้เลย
เปลี่ยนหน้าเลยเปลี่ยนหน้าเลยเปลี่ยนหน้าเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
สวัสดีครับสนใจก็จองคิวก่อนได้เลยครับ แพ็คเก้าสิบเก้า
แม่ดูผมดิ
อ่าเหงื่อแตก
ดูผมเปียกสิเนี่ยไปแล้วแม่กูพาหนีนะ
เหงื่อเปียกเพื่อน พาหนีแล้วเพื่อน ค่อยๆนะครับอ่า
อะไรนะมาดูมาดูทุเรียนกันไม่ใช่แล้ว
เนี่ยพี่ยามเนี่ยดูคุณอาดูคุณอาดูคุณอาดูเหงื่อเนี่ยดูเหงื่อดูเหงื่อ เนี่ยโดนหลอกมาเนี่ยมาทำอะไรนะมาทำอะไรมาดูทุเรียน
มาดูทุเรียนมาขายให้เขาหมดไปห้าเกือบสิบตะกร้าไหม
อ่า อ่ามาสนุกสนุกเพื่อน ตลาดตลาดหันษาครับ
ไลฟ์สามชั่วโมงกว่า เดินไป
พี่ยาพี่ยาไม่ไหวแล้วพี่ยาหมดแรงแล้วเพื่อน
ทานน้ำเยอะๆนะอากาศร้อนมาก
อ๋อฮะ